สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ได้เหรอ
โอ้ย
โอ้ย
มันไม่เหมือนโอ้ย
โอ้ไม่ต้องแล้วมัน
มาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ อ๋อโอ้โหไอเคิลพี่ว่าเองไม่ได้โกรธพี่จริงใช่ปะ โอ้ โอ้
จริงจังวะ จริงจังจริงจัง
อะไรเนี่ย
อะไรนะ
อันนี้คือท่าอะไรครับ
อันนี้ก็คือท่ายืดหัวไหล่นะครับ ยืดหลังแขนนะฮะแหม service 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 หน่อย
พี่เบนใจไม่เห็นมานี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจู่วะ
เดี๋ยวมาก ทุกคนต้องบอกว่าติวเนี่ย ไม่เคย ครั้งแรก ครั้งแรก
แฟนคลับคนไหนอิจฉาไหมครับตอนนี้ผมกำลังจับไหล่